โอเค มาเจอกันอีกแล้วนะครับในวันนี้ เมื่อวานนะครับหลังจากที่ผมได้ปล่อยคลิป ที่ผมได้เอาคอมตัวเก่าของผมเนี่ยไป เปลี่ยนเป็น SSD นะครับ ก็เพื่อนๆได้ให้ความสนใจเป็นอย่างมากนะครับ แล้วพอหลังจากนั้นเนี่ยมีเพื่อนของผมคนหนึงได้มา inbox ถามผมนะครับว่า ไอ้เจ้า Hard Disk Drive เนี่ย กับ SSD เนี่ยมันต่างกันยังไงนะครับทีนี้ผมเลยทำคลิปมาบอกเลยแล้วกันนะครับ จะได้รู้กันทุกคนเนาะจะได้แบบอาจจะเป็นความรู้ใหม่นะครับ หรือว่าสิ่งใหม่ๆที่เราอาจจะยังไม่เคยรู้นะครับมา Hard Disk Drive กับ SSD นะครับเรามาเจาะลึกกันเลยดีกว่านะครับ Hard Disk Drive กับ SSD มีความแตกต่างกันค่อนข้างเยอะนะครับ เรามาเจาะเกี่ยวกับอันแรกกันดีกว่านะครับ Hard Disk Drive นะครับ Hard Disk Drive นะครับเป็นหน่วยความจำที่ถูกประดิษฐ์มาแล้วมากกว่า 60 ปี โดยการทำงานของเจ้า Hard Disk เนี่ย ก็คือข้างในนะครับจะมีแผ่นจานแม่เหล็ก แล้วก็หัวอ่านเขียนข้อมูลเนี่ยอยู่ข้างในนั้นนะครับ เวลาที่ข้อมูลลงไปในตัว Hard Disk เนี่ยมันจะใช้ไอ้หัวอ่านของมันเนี่ยในการเขียนหรืออ่านข้อมูล ลงไปในตัวแผ่นจานแม่เหล็กที่อยู่ภายในนะครับถ้าใครยังคิดภาพไม่ออกก็ดูจากภาพข้างบนเนาะประมาณนี้นะครับก็คือสังเกตไหมครับว่าข้างในเนี่ยมันจะมีแผ่นจานแม่เหล็ก ตัวแผ่นจานเป็นตัวบันทึกข้อมูลนะครับ ส่วนตัวไอหัวอ่านที่เป็นเข็มนะครับ เอาไว้อ่านหรือเขียนข้อมูล จากบนแผ่นจานเหล็กนั่นเองนะครับ ทีนี้ก็เหมือนกับแผ่น CD นั่นเองนะครับ แผ่น CD หลักการทำงานก็จะคล้ายๆกันนะครับ ในยุคแรกๆเนี่ยเจ้าฮาร์ดดิสก์เนี่ยก็ใหญ่ใหญ่มากๆเลยนะครับ ก็พัฒนามาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ โดยความเร็วในการอ่านเขียนเนี่ยก็ได้สูงขึ้นเรื่อยๆนะครับ จนถึงณตอนนี้ก็สามารถที่จะทำความเร็วได้สูงมากๆเลยนะครับ ความเร็วของฮาร์ดดิสก์นะตอนนี้ก็สูงมากๆนะครับ แล้วความเร็วของฮาร์ดดิสก์เนี่ยดูจากตรงไหนนะครับ ดูจากรอบหมุนของเขานะครับ รอบหมุนของตัวแผ่นจานนะครับฮาร์ดดิสก์ในสมัยนี้นะครับ สามารถทำความเร็วในการอ่าน ต่อนาทีได้สูงสุดถึง 7,200 รอบต่อนาทีนะครับ 7,200 รอบต่อนาทีก็คือ ใน 1 นาทีเนี่ยเจ้าฮาร์ดดิสก์เนี่ยสามารถหมุนไปได้ด้วยความเร็วถึง 7,200 รอบ นี่คือความเร็วของฮาร์ดดิสก์ณตอนนี้นะครับ ก็ประมาณนี้สำหรับฮาร์ดดิสก์นะครับผม แต่ว่านี่คือการทำงานในส่วนของเจ้าฮาร์ดดิสก์นะครับผมเรามาดูที่ SSD กันเลยครับ SSD นะครับจะทำงานในรูปแบบของ Flash Memory นะครับ ก็คือเหมือนกับพวกแฟลชไดรฟ์นั่นเองนะครับ ในการเข้าถึงข้อมูลก็มันก็เข้าถึงได้เลยนะครับ โดยที่ไม่ต้องรอ รอบหรือว่ารอการอ่านข้อมูลจากแผ่นจากตัวแม่เหล็กเหมือนกับตัวฮาร์ดดิสก์นะครับ ก็สามารถที่จะเข้าถึงข้อมูลได้เร็วกว่าฮาร์ดดิสก์พอสมควรนะครับ เพราะว่า เนื่องจากว่า SSD เนี่ย การเก็บข้อมูลเขาจะเป็น Flash Memory นะครับ เหมือนกันใน Flash Drive ที่ผมได้ กล่าวไปนะครับ จะเก็บข้อมูลเหมือนเป็น Flash Drive นะฮะ จะเป็นชิปอยู่ข้างในนะครับ การเข้าถึงข้อมูลจะเร็วกว่านะครับ จะต่างจาก Hard Disk ก็คือ เจ้า Hard Disk เนี่ยจะต้องใช้รอบในการอ่านเขียนข้อมูล นะครับ แต่ว่าเจ้า SSD เนี่ยคือสามารถเข้าถึงตัวข้อมูลได้เลยนะครับก็ประมาณนี้กับ SSD นะครับ รูปก็ประมาณนี้นะครับSSD นะครับต่อมา เลยข้อแตกต่างระหว่าง Hard Disk กับ SSD นะครับ ความเร็วในการเข้าถึงข้อมูลHard Disk กับ SSD นะครับ ความเร็วในการเข้าถึงข้อมูลค่อนข้างต่างกันอย่างสิ้นเชิงนะครับ ถึงแม้ว่า Hard Disk นะครับจะได้รับการพัฒนามาอย่างต่อเนื่องนะครับ พัฒนามาเยอะมากๆเลย แต่ว่าเนื่องด้วยข้อจำกัดของ Hard Disk เนี่ยเราแม่งต้องมานั่งรอรอบ พอรอรอบปุ๊บเวลาเราจะเปิดโปรแกรมเปิด อะไรต่างๆนานาเนี่ยมันช้ากว่า SSD นะครับ คือ SSD เนี่ยคือมันไม่ต้องมานั่ง รอไอตัวหมุนของมันเนี่ยคือมันเข้าถึงข้อมูลได้เลย มันเลยเร็วกว่า ฮาร์ดดิสก์พอสมควรนะครับ อายุการใช้งานของ SSD เนี่ยมันจะมีอายุที่ค่อนข้างจะสั้นกว่า Hard Disk Drive พอสมควรนะครับ เนื่องจากว่า ไอตัวแผงของมันเนี่ยมันมี Circle หรือว่าอะไร มันมีศัพท์อันหนึ่งที่ผมขอเรียกให้แบบเพื่อนๆ get เนาะก็คือไอตัวแผงเนี่ยมันมี จำนวนรอบการใช้งานของมันอยู่นะครับ ซึ่งถ้าเราใช้ไปเรื่อย เราใช้ไปเรื่อยๆ เขียนอ่านเขียนอ่านไปเรื่อยๆจนถึงเวลาของมันเนี่ย ไอแผงวงจรเนี่ยมันก็จะเสื่อมตามเวลานะครับ ก็ส่วนใหญ่ SSD ก็จะอยู่ประมาณ 5 ปีนะครับ ก็บางคนก็อาจจะอยู่นานกว่านั้นนะครับ ก็แล้วแต่แบรนด์แล้วแต่ QC ของรอบนั้นนะครับ ส่วน Hard Disk Drive นะครับ Hard Disk Drive จะมีวงจร มันไม่มีวงจรดีกว่า มันจะ Hard Disk Drive เนี่ยมันจะมีการใช้งานที่ค่อนข้างนานกว่า SSD อยู่พอสมควรนะครับ เพราะว่า ไอการเก็บข้อมูลเนี่ยเหมือนที่ผมได้พูดไปเมื่อก่อนหน้านี้ก็คือมันอยู่ในรูปแบบของแผ่นดิสนะครับตราบใดที่ไอตัวมอเตอร์ที่มันควบคุมการหมุนของดิสกับไอตัวควบคุมการอ่านของ หัวอ่านไม่พังซะก่อนนะครับ ตัวฮาร์ดดิสก์ก็ยังใช้ได้อยู่นะครับ ฉะนั้นแล้วส่วนใหญ่อายุการใช้งานของฮาร์ดดิสก์ก็จะอยู่ประมาณ 10 ปีนะครับ แล้วแต่แบรนด์เหมือนกันนะครับ โอเค ต่อมาเรื่องราคานะครับ เรื่องราคาของ SSD กับ Hard Disk Drive นะครับ ราคาแตกต่างกันโดยสิ้นเชิงเลยนะ เพราะว่า Hard Disk เนี่ย ราคาต่อความจุมันราคาเขาจะต่ำกว่า SSD อยู่พอสมควรเลยนะครับ ถึงแม้ว่า ใน ตอนนี้เนี่ยราคาของ SSD เนี่ยเขาจะถูกกว่าเมื่อก่อน มากแล้วก็ตามนะครับ แต่ว่าถ้าหากว่าเราต้องการความจุที่เพิ่มมากเท่าไหร่ เราก็ต้องจ่ายเงินต่อความจุของ SSD มากขึ้นเท่านั้นนะครับ ก็ลองไป เวทดูนะว่างบเราเท่าไหร่ กลับมาเรื่องงบนะครับ เรื่องงบเราเท่าไหร่นะครับ แค่นั้นเองเลย โอเคครับ ทั้งหมดทั้งมวลนี้ก็ประมาณนี้นะครับ เท่าที่ผมนึกออกเกี่ยวกับ ข้อแตกต่างระหว่าง Hard Disk Drive กับ SSD นะครับ ก็สุดท้ายก็กลับมาที่เรื่องงบนะครับ ว่าอันไหนเหมาะกับเรานะครับ ถ้าหากว่างบเรามีจำกัดก็แบ่งเป็นส่วนนี้ก็ได้นะครับ ที่เหมือนที่ผมใช้ก็คือ SSD เนี่ยเอาไว้เก็บพวกข้อมูลใหญ่ๆ ข้อมูลที่ต้องเข้าถึงบ่อยๆ เช่นโปรแกรม OS OS ในที่นี้หมายถึงพวก Windows นะครับผม หรือโปรแกรมที่เราเข้าบ่อยๆนะครับ ส่วน Hard Disk ผมก็อาจจะเอาไว้เก็บพวกเพลง รูปภาพ งาน Word อีเมลเอ้ยอีเมลไม่ได้เก็บเนาะ นะครับ ก็ประมาณนี้เอาไว้เก็บเกมพวก Hard Disk เนี่ยฮะเอาไว้เก็บเกมถ้าหากว่าเกมที่เล่นบ่อยๆ ก็ เก็บใน SSD ก็ได้นะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ อย่าเพิ่งคิดว่า เสียบเราเปลี่ยนเป็น SSD แล้วเราจะ เล่นเกมเร็วขึ้น อันนี้มันไม่เกี่ยวนะ SSD มีหน้าที่แค่การทำให้เราเนี่ย เปิดโปรแกรมเร็วขึ้น เราเข้าถึงตัวข้อมูลที่เราต้องการเนี่ยเร็วขึ้นเท่านั้น พวกการประมวลผลต่างๆเนี่ยขึ้นอยู่กับตัวเครื่องของเพื่อนๆแล้วนะครับ ว่าเครื่องของเราเนี่ยมันแรงแค่ไหนดีกว่า ถ้าหากว่า เครื่องของเราแรงนะครับ การประมวลผลมันก็แรง SSD ก็จะเป็นส่วนหนึ่งที่จะช่วยให้การแบบเปิดโปรแกรมโหลด map พวกเปิดโปรแกรมเปิด plugin เนี่ยมันจะเร็วขึ้นนะครับ แต่ในส่วนของการทำงาน เมื่อไหร่ปุ๊บการ render ปุ๊บเนี่ยมันจะเป็นในส่วนของฮาร์ดแวร์หรือว่าตัว ความแรงของเครื่องแล้วนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็ ลองดูตามงบของเราว่า SSD หรือว่า Hard Disk อันไหนเหมาะกับคุณ หรือว่าซื้อมาทั้ง2อย่าง แล้วก็ให้มันทำหน้าที่แยกไปเลยนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ถ้าหากว่าสนใจก็ลองไปซื้อได้ที่ร้านขายอุปกรณ์ computer เลยไม่ว่าจะร้านจิ๊กร้านบานาน่าไอทีผมไม่มีส่วนได้ส่วนเสียกับ ร้านคอมนะครับผมก็เอามาแชร์กับเพื่อนๆเนาะเห็นหลายๆคนอาจจะยัง สงสัยอยู่หรือว่าอาจจะยังไม่รู้เรื่องนี้ก็ถือว่ามาแชร์กันนะโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ถ้าหากว่า ยังไงก็อย่าลืมติดตามชมคลิปต่อไปด้วยนะครับ บ๊ายบาย